4 เสี่ยงควรเลี่ยงป้องกัน COVID-19 ก่อนออกจากบ้านต้องสวมแมสทุกครั้ง 1. บุคคลเสี่ยง คือกลุ่มคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ แนะนำให้ใช้ไทยชนะเพื่อติดตามประวัติกลุ่มเสี่ยงได้ หากพบบุคคลเสี่ยง แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่เข้าใกล้บุคคลเสี่ยง ใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ใช้ไทยชนะ อย่าลืมสแกนไทยชนะ 2. พื้นที่เสี่ยง คือสถานที่ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัส แนะนำให้ติดตามรายงานการแพร่ระบาด และงดไปพื้นที่เสี่ยงนั้น ติดตามข่าวสถานการณ์ และพื้นที่เสี่ยงอยู่เสมอ หากเคยไปพื้นที่เสี่ยง ไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่ ควรไปตรวจ ถ้าไม่จำเป็น ควรงดการเดินทางออกไปยังที่ต่างๆ 3. กิจกรรมเสี่ยง คือกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากอยู่ด้วย ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านี้ ไม่ควรไปในสถานที่แออัด และมีคนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก เพราะว่าท่านอาจได้รับเชื้อโดยที่ไม่รู้ตัว อยู่บ้านหากไม่มีธุระสำคัญ ใช้เวลาหรือหากิจกรรมทำในสิ่งที่ชอบ 4. ช่วงเวลาเสี่ยง คือช่วงเทศกาลที่คนมักจะไปสนุกสนานจนไม่ทันระวังตัว ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ควรงดการทำกิจกรรมในช่วงเวลาเหล่านี้ อยู่บ้าน งดการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ 4 เสี่ยงควรเลี่ยง ป้องกัน COVID-19 บุคคลเสี่ยง พื้นที่เสี่ยง กิจกรรมเสี่ยง ช่วงเวลาเสี่ยง ป้องกันตัวเอง ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ฉีดวัคซีนป้องกันโรค